เป็นรถที่โคตรน่าใช้เลยนะครับ กับ Harley Davidson Nighster 975 Club Style นะครับนี่รถคันนี้ 1,200 ไมเลจเท่านั้นมากับสีดำ Vivid Black นะครับ คันนี้มีของแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มจากท่อ ท่อได้เป็น Monster Lansing นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันตอนหลังนะครับ ส่วนชุดโม่งหน้าชิวหน้าได้ชิวหน้า TWM นะครับ ชุดโม่งเต็มๆ Crash Bar Spotlight มีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ฝาซ้ายขวา HDMC นะครับ พักเท้าของแต่งด้วยนะครับนี่แล้วก็ตรงช่วงถังน้ำมัน ฝาถังน้ำมันของแต่งนะครับ มีแฮนด์ยกสูงให้นะครับ ทรง club style ของต้องมีนะครับเพื่อนๆ รุ่นนี้มีเบาะซ้อนมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พักเท้าหลังซ้ายขวาซ้อนได้เลยนะครับ สวยเนียนกริบทุกจุดเลย มาทีนี้ฟังเสียงกันหน่อยดีกว่า แฮนด์ยกด้วยเพื่อนๆนี่ ครบๆ เท่ๆ แบบนี้ เราเปิดไว้ 399,000 บาทนะครับ ใครสนใจรถคันนี้ติดต่อฉันมาได้เลยนะครับ และใครมีรถสวยๆ แบบนี้ต้องการขาย ส่งรูปกันมาได้เลย เรารับซื้อทั่วไทย สวัสดีครับ